ฝึกเทรด demo ยังไงให้มีความใกล้เคียงกับพอร์ตจริงมากที่สุดนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าวิธีการฝึกเทรดด้วย demo เนี่ยสำหรับตัวผมที่ได้คำแนะนำมา ในช่วงแรกที่เข้ามาเทรด forex ก็คือการฝึกจากพอร์ตเซนแต่ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมากับพอร์ตเซนนะครับก็จ่ายไปไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่ได้feeling ของการเทรดในรูปแบบของพอร์ตจริงที่เป็นพอร์ต standard อีกด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความโลภเราเทรดในพอร์ตเซนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าได้กำไรน้อย แล้วก็เกิดการ overtrade ขึ้นมา เพราะฉะนั้นสำหรับผมก็แนะนำให้ฝึกใน demo ไปเลย แล้วเมื่อคุณฝึกใน demo จนชำนาญแล้ว อยากที่จะปั้นพอร์ต อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้พอร์ตใหญ่ แต่ให้ออก lot size ที่เหมาะสมกับพอร์ต 5 สิ่งสำคัญในการเทรดสั้นปั้นพอร์ตให้โตเร็ว 1. เลือกระบบที่ง่ายต่อการตัดสินใจ และเมื่อเข้าเงื่อนไขต้อง take action ให้ไว ผมแนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ IUX ที่ออกคำสั่งรวดเร็วเพียงเสี้ยววินาที เข้าเทรดทองได้ในราคาที่ต้องการ ด้วย spread เริ่มต้นที่ 4 จุดในบัญชีรอ ข้อที่ 2 ใช้เงินมากไปหาเงินน้อย โดยการสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ รับฟรีโบนัส 30 เหรียญ เก็บกำไร 1-2%ต่อวันหรือต่อสัปดาห์ รักษาวินัยและทำซ้ำให้เป็นนิสัย ข้อที่ 3สำหรับคนที่พอร์ตไม่ใหญ่ให้เก็บกำไรมาปั้นนอกพอร์ต ด้วยการถอนทันทีที่มีกำไร IUX นอกจากฝากขั้นต่ำที่ 10 เหรียญแล้วยังสามารถถอนได้ตั้งแต่ 3 เหรียญขึ้นไป ใช้เวลาถอนรวดเร็วทันใจเพียง 2-15 นาที การถอนกำไรทันทีก็จะเป็นการฝึกนิสัยให้เรามีนิสัยในการถอนมากกว่าการเติม และไม่ว่ากำไรจะมากหรือจะน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ ข้อที่ 4 ความปลอดภัยของพอร์ตต้องมาเป็นอันดับแรก ทุกการเทรดต้องมี TP และ SL ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยการใช้โบรกเกอร์ IUX การันตีด้วยใบอนุญาตมาตรฐานระดับสากล และยังมีใบอนุญาต MSCA และ MISA เพราะเราเทรดตลอดเวลาการช่วยเหลือจึงไม่เคยหลับใหล ด้วยแชท support ไทยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพต้องรีบใช้ท่าเดียวจนชำนาญ และถ้าต้องการทำกำไรให้ง่ายกว่าใคร ต้องใช้โบรกเกอร์ IUX เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะฝึกเทรดจริงๆนะครับก็เริ่มจาก demo แต่ว่าวิธีการฝึกเนี่ยควรมีกระบวนการในการฝึกแบบเดียวกับพอร์ตจริง โดยการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ใกล้เคียงกับพอร์ตจริงมากที่สุด ในด้านของอารมณ์ ความรู้สึก และการ take action ด้วยการใช้ตรรกะเหตุและผล ด้วยการเก็บสถิติ เพื่อเพิ่มความมั่นใจ และยังเป็นตัวช่วยเพื่อลดความรู้สึกทางด้านอารมณ์และจิตใจได้อย่างมาก และก่อนที่จะไปเก็บสถิติในการเทรดด้วย demo นะครับ ควรมีการเก็บสถิติด้วยการ backtest มาก่อน ซึ่งการ backtest นะครับสำหรับผมแนะนำให้ backtest ในกราฟนิ่งก่อนนะครับ ก็คือกราฟที่จบไปแล้ว เพราะว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการป้องกันการถูกกระตุ้นจากการเคลื่อนไหวของกราฟด้วยนะครับ สิ่งที่เราต้องการจากการ backtest ในกราฟนิ่งนี้ นั่นก็คือภาพซ้ำเพื่อให้เราจำได้ เราต้องรู้จักหน้าตาจุดเข้าของเราให้ได้ก่อน แล้วก็จดจำมันให้ได้ เพื่อให้ง่ายต่อการทำซ้ำนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไป backtest ในกราฟเคลื่อนไหว คุณจะถูกดึงดูดความสนใจไปอยู่ที่กราฟที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ และทำให้คุณอาจจะมองไม่เห็นพฤติกรรมทำซ้ำที่กราฟทำให้เห็นอยู่บ่อยๆ นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราต้องใช้เงื่อนไขจุดเข้าที่ง่ายต่อการตัดสินใจ วิธีการที่ผมใช้ในการฝึกเทรดด้วย demo นะครับ 1 ก็คือต้องมีการตั้งเป้าในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์ 2 ก็คือ รักษาพอร์ตให้คงอยู่ การโดน SL เป็นเรื่องธรรมดาของการเทรด เปรียบเสมือนการขับรถแล้วเราเหยียบเบรกเพื่อป้องกันเหตุที่ไม่คาดฝัน 3 ก็คือพอร์ต demo ที่คุณจะนำมาเทรด ต้องมีขนาดเท่ากันกับพอร์ตจริง ที่คุณจะนำมาเทรดในตลาด 4. เพื่อให้มี feeling ในการเทรดใกล้เคียงกับพอร์ตจริง ต้องเพิ่มภาระให้กับพอร์ต demo เช่นถ้าพอร์ตคุณ 1,000 เหรียญ คุณควรออก lot size ที่ 0.2 แต่เมื่อมาเทรดพอร์ตจริง คุณออก lot size ที่ 0.05 เพื่อให้ระดับอารมณ์ในการเทรดใกล้เคียงกัน เราจะมีอารมณ์ในการเทรดน้อยเมื่อเทรด demo เราจึงต้องเพิ่ม lot size ในพอร์ต demo ให้มีความใหญ่กว่า lot size ของพอร์ตจริงที่เราจะนำมาเทรด 5. ฝึกเทรดทีละ1ออเดอร์ ไม่รัวออเดอร์ ตรงจุดนี้จะเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับมือใหม่ ที่เข้ามาในตลาด แล้วเริ่มมีความมั่นใจ เทรดไปสักพักเริ่มมีการรัวออเดอร์ และถ้าคุณฝึกนิสัยพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำๆกล้ามเนื้อจะจดจำเมื่อคุณเทรด ในจุดที่คุณมั่นใจ คุณก็จะรัวออเดอร์โดยอัตโนมัติ และสุดท้ายก็ควบคุม lot size ของตัวเองไม่ได้ กลายเป็นการ overtrade ที่สร้างเหตุให้คุณพอร์ตแตกนั่นเอง การรัวออเดอร์หรือการ overtrade ไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ไม่ใช่สิ่งที่เทรดเดอร์มือใหม่ควรจะทำ สิ่งที่คุณควรทำคือการฝึกวินัย และฝึกวินัยในเงื่อนไขของการเข้าเทรดในรูปแบบซ้ำๆให้ได้ก่อน และถ้าคุณรีบร้อนละเลยเงื่อนไขง่ายๆ ในช่วงแรก การเทรดของคุณในตลาดนี้ก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพอถึงจุดหนึ่งคุณอาจจะตั้งคำถามว่ามันมีจริงๆไหมคนที่สามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้ ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมา คุณอาจจะไม่เห็นคุณค่า จนกว่าคุณจะได้เผชิญหน้ากับสภาวะนั้นจริงๆ สมัครสมาชิกเพื่อรับแผนเทรด สังเกตการจุดเข้าที่ผม take action พร้อมโซนเทรดสั้นที่แจ้งในคลิปวิเคราะห์ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเทรดทองแต่ยังงงกราฟ ปราบทองคำด้วยระบบพิเศษในสมาชิก และยังมีระบบพิเศษสำหรับผู้สนับสนุน นอกจากนี้ถ้าคุณมีปัญหาหรือมีข้อสงสัยในระบบเทรดหรือการเทรดทองคำสามารถตั้งคำถามเคลียร์ทุกข้อสงสัยของคุณได้ใต้คลิปวิเคราะห์ของทุกวัน และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ